สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมีรถเก๋งนะคะ สวยๆหรูๆแบบนี้มาแนะนำอีกหนึ่งคันนะคะ และที่สำคัญนะคะคันนี้ท็อปสุดด้วยสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Camry ค่ะ ได้เป็นเครื่อง 2.5 Hybrid Premium นะคะ ได้รถปี 2020 ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไมล์เพียง 70,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 999,000 บาท ฟรีดาวน์นะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ 14,000 บาทนะคะ รายได้ 35,000นะคะ ออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ ไฟหน้านะคะ ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟ Daytime Running Light อยู่ในโคมเดียวกันเลยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ ช่องรับลมได้เป็นสีเทานะคะ กระจังหน้าได้เป็นโครเมียมตัดกับตัวรถสีขาว ในส่วนของด้านข้างนะคะ ไม่มีร่องรอย ชนหนักเลย สภาพโครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิมทุกอย่างเลยนะคะ และยังมาพร้อมกับล้อแม็กค่ะอลลอยเดิมๆจากโรงงานและยังได้ยางปีใหม่ๆไปอีกด้วยนะคะ ในส่วนของโลโก้ไฮบริดนะคะ อยู่ครบทุกจุดและได้เป็นโครเมียม กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ในตัว เมื่อเปิดนะคะได้เป็น Smart Entry และก็ได้กระจกแท้เดิมทุกบานกันสาดของแท้นะคะ ใส่มาให้แล้วทั้ง 4 บานเลย ในส่วนของภายในนะคะ คุมโทนไปด้วยสีดำกระจก 4 บานปรับออโต้นะคะปุ่ม Engine Start โหมดกันลื่นไถลมีมาให้ครบเลยพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ control เครื่องเสียงได้ ฝั่งนี้ก็จะได้เป็น cruise control paddle shift นะคะ คันนี้เลขไมล์วิ่งไป 70,000 กับอีก 6,000 โล ได้เป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานนะคะ แอร์ได้เป็นออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้จะได้เป็นเบรกมือไฟฟ้า ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังค่ะ สีดำเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของหลังคาสลูปมีมาให้ สภาพภายในคือสวยมากๆเลย ในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารก็เบาะปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ โหมดปรับจะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ นี่โหมดปรับจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงที่พักแขนมีที่วางแก้วให้แบบนี้เลย พื้นที่ด้านหลังก็กว้างนะคะ มีแอร์ตอนหลังมาให้ 2 ช่อง Wireless Charge นะคะ ยังแถมฐานรองเท้าไปให้อีกด้วย ตัวเบาะนี่ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ สภาพคือใหม่มาก ป้ายแดงเปิดตัวล้าน กว่าบาทเลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ได้ไฟท้ายแบบ LED ค่ะ กล้องมองหลังติดตัวรถมีมาให้นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังอีก 4 จุด ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ พื้นที่ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลย เก็บของคือแบบว่าจุกมากเลย จุๆเลย แล้วก็แถวตอนสองนะคะ สามารถเอื้อมมือมาหยิบของได้เลย อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่เรามีให้ครบเลยนะคะ นี่ครบๆแบบนี้เลย หัวน็อตนะคะ ฝาท้ายนะคะ ไม่มีรอยแงะหรือว่ารอยไขเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงาน รับประกันนะคะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวเครื่องยนต์กันบ้าง ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่ไฮบริดรับประกัน 10 ปีเลยนะคะ ยังอยู่ใน warranty ศูนย์อยู่ด้วย หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแงะหรือว่ารอยไขเลย คานด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนเลยนะคะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบโช้คนะคะ ยังอยู่ในสภาพดีๆแบบนี้เลย หัวน็อตฝากระโปรงก็ไม่มีรอยแงะรอยไขเช่นเดียวกัน รอยเม็ดอาร์ตกลมๆแบบนี้เลยนะคะ แผ่นฉนวนกันความร้อนสติกเกอร์ต่างๆนะคะ ไม่มีรอยแกะเลยนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะคะสำหรับคันนี้ สำหรับคันนี้นะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Camry ค่ะ ได้เป็นเครื่อง 2.5 Hybrid Premium ปี 2020 นะคะ แล้วคันนี้เลขไมล์วิ่งไปเพียง 70,000 กับอีก 6,000 โลเท่านั้นนะคะ ราคาค่าตัวอยู่เพียง 999,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 14,000 บาทนะคะ รายได้ 35,000 ออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลย ใครชอบคลิปนี้นะคะ อ้อมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะรีบติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0834428762 นะคะ เบอร์นี้ลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะอ้อมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ